ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเลยครับ
เชิญค่ะ
นี่เงินขยับไปอีกนิดนึง
อ๋อโอเคได้งั้นขออนุญาต
เราซ้อนไหล่กันหน่อยนะ อย่ายืนหันตรงนะ
เอาปุ๊บขออนุญาต ขยับนิดนึง ไทยสงสารนะ
เห็นผมไหมครับ
ไลฟ์อยู่นะเด็กๆได้ไหมเอ่ย
ให้มันเป็น
ยืนซ้อนไหล่นะ
ก็เดี๋ยวมาพาอยู่ตามมา
แถวๆนี้
ได้ไหมครับ
ถ่ายซ้อนเข้าไปข้างหลัง ได้ไหมครับ
ที่ดี
ได้เนาะ งั้นเริ่มเลยนะ3 2 1สวัสดีนะ3 2 1ไป
สวัสดีครับ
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 มาถึงเอาเลยเหรอ
ครับก็สวัสดีครับผมเงินนะครับอนุภาพนันสดใสครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับธาราธรพุ่มโพธิงามครับ
สวัสดีครับ pondponlawit นะครับ
สวัสดีครับเอิร์ธกาสมนนัทครับ
สวัสดีครับบาสเด็กอ้วนครับ
ครับสวัสดีครับแม็กกี้รัชตะครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
สวัสดีครับบิเวอร์พัสพลครับ สวัสดีครับกอล์ฟพัสธรนะครับ
สวัสดีครับพายสรันวุฒิครับผม
เดินทางมาถึง EP พิเศษด้วยเป็นยังไงบ้างกับอันนี้ อาบาสเลยอะ
ครับ
ต้อง
ครับ
แล้ว คุณนะคะ
ก็
เป็นยังไงบ้างกับ final นี้ที่หลายคนอยากดู
สำหรับผมใจหายครับเพราะไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันไอตอนจบไวขนาดนี้ครับผมก็ ยังรู้สึก สนุกกับการดูตัวละครที่เราเป็นอยู่ แล้วก็ที่ทุกคนเล่นอยู่ครับผม
ไม่งั้นพี่ให้รีวิวแต่ละคู่ว่าตัวเองพอมาถึง EP สุดท้ายเนี่ยคู่แต่ละคู่มันมีความลงเอยยังไง หรือว่ามันยังไม่ลงเอยยังไง เอาคู่อ่ะปอน
ปอนกับเอิร์ธ
ปอนเอิร์ธก่อนคู่เราเป็นยังไงบ้าง
คู่เราเป็นไงบ้างล่ะครับ ก็โรแมนติก
หวานจ่อย
หวานจับใจมากๆ ตั้งแต่ต้นจนจบครับผม ก็อยากรอดู EP สุดท้ายมากๆ เพราะว่าตอนที่ถ่ายก็ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันโรแมนติกมาก
คุณแม็กกับน้องบาสนะ
ก็จริงๆโจฮันนอตเดินมาถึงEP สุดท้ายแล้วเนาะก็เอาจริงๆมันหลาย ๆ ปมมันได้เคลียร์ไปบ้างแล้วนะเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วแหละ แล้วก็อาจจะมี EP สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีแบบ หวานบ้าง ซนบ้างแบบว่าจูจีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ต้องลองดูต้องลองดูนะครับ
ที่ผ่านมามันคือยังหวานไม่ได้
ยังหวานไม่พอครับเดี๋ยว EP นี้หวานกว่าเดิมอีก
เป็นไงบ้างบาสอะตัวละครเราเป็นยังไงบ้างหวานแค่ไหน
เคยหวานตอนไหนดีกว่าครับ
หน้าหวานไง
อ๋อหวานที่หน้าใช่ไหมพี่ จริงๆตัวละครผมมันซุกซนอ่ะ แต่
ถามว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะจบแล้วเนี่ยเงินเราได้ใช้หนี้หมดไปหรือว่ายังไง
ยังไม่เห็นมันใช้สักบาทเลยครับตอนนี้
ใช้แต่ตังค์เพื่อนนะเด็ก
มันหมดหรือว่ามันได้พ่อคูณเข้ามา
แถมได้กำไรด้วย
ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วครับ ใช่ มีกำไร
มันมีหนทางหากำไรเพิ่มไหม
น่าจะมีเยอะเลยฮะจากเป็นหนี้สู่กำไรนะตอนนี้
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน
ครับไม่ได้ซื้อเลยครับได้ด้วยเงินครับ
ไม่ได้ซื้อเลยครับ
ได้ด้วยเงิน
อะไรวะ
มันเป็นแปลกๆ
เว้นแปลกๆ
ได้ด้วยเงิน
ครับ
ต้นหลิวกับ
ครับ
คู่เรายังไงคะจะได้แบบ
มันจะเริ่ม
จะได้คุยกันจริง ๆ จังๆเมื่อไหร่
16 EP ที่ผ่านมามันได้เริ่ม
มันก็ต้องรอดูเนาะว่าวันนี้มันจะแบบได้คุยกันไหมอะไรอย่างนี้
เพราะจริงวันนี้แบบเป็น EP พิเศษ ซึ่งแบบทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครคู่เราแบบเป็นยังไงเพื่อส่งต่อแบบไปยังต่อๆไปอะครับแต่ว่าจะมีไหมไม่รู้เหมือนกันครับใช่ใช่
เกือบกลับลำไม่ทัน
ไม่คือจะมีไหมไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตามนิยายครับ
ตามนิยายใช่ใช่ใช่
มันมีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีไหม
ไม่น่า
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่กันพูดแบบ
กลัวมันไปเรื่อยแล้ววะ
ครับ
เป็นไงบ้างคู่เรา
ครับ
หวานหวานมากของเราเป็นยังไง
ของเรานี่ขมเลยครับคือตรงข้ามหมดเลยครับ
ใช่
ซึ่งจากในซีรีส์ก็คือเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลยคือเจอแล้วแต่ว่าไม่ได้คุยแล้วก็เหมือนเรามีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นภูมิหลังอยู่แล้วที่ทุกคนได้ดูกันครับก็มารอดูกันว่าในวันนี้จะเป็นยังไงครับผมส่วนเรื่องอนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอ
ตรงนะตรง
อย่าย้ำบ่อยสิ
ร้อนตัว
คู่เราให้ติดตามถ้าในอนาคตมันมีจริง
อ๋อ
พี่ช่วยแล้วนะ
อ่ะ
ยังไงคู่เราให้ spoil นิดนึงให้ขายไว้ถ้ามันมีจริง
ก็ เร็วยังไง
ถ้ามันมีโอ้โหถ้ามันมีจริงก็ดีแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับก็อยากให้ติดตามมากกว่า
ใช่
ไม่ได้เศร้า
คู่เขาเป็นดราม่าก็ต้อง
ใช่
เศร้านิดนึง
ขายความเศร้านิดนึง
เออนี่
ติดหวานกับคู่สองคู่
ไม่ติดครับไม่มีแทบจะไม่มีหวานเลย
แล้วหมั่นไส้มาสองคู่แรก
ไม่หมั่นไส้ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว
มันจะได้แบบว่าครบรสอะไรเงี้ยครับสมมติว่าถ้าเกิดนะครับ
ใช่ หวานหมดเลยเงี้ยเนอะ
จริงๆอะไรเงี้ยก็จะมีคู่พี่เงินด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบก็ตัดกันเลยก็เป็น feel แบบไซไฟแบบ
รู้เยอะด้วยนะเป็นคนอื่น
มึงรู้เยอะมากแล้วมึงก็ย้ำจัง
ไม่รู้จะมีไหม
ไม่รู้จริงๆฮะไม่รู้
ย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย
ต้องลุ้นครับ
เออ
ครับผมลุ้นว่าจะมีหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว
คู่ผมเหรอครับ ก็เป็นแบบไม่ได้เจอเลยครับ ก็ต้องรอดูว่า part 2จะมีหรือเปล่า ก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ประมาณไหนเรื่องราวของคู่พี่เป็นประมาณไหน
เรื่องราวของคู่ผมเหรอครับ
ประมาณ
ก็ประมาณว่าผมเป็นหมอแปลกครับ แล้วก็มาเจอกับน้องดาวตกที่มี sense บางอย่าง ซึ่งผมมีความต้องการบางอย่างที่ต้องการจากตัวเขา
บ้าแปลกๆอีกแล้ว
ต้องการอะไรจากน้องต้องการตามนิยายหรือว่า
ถ้าพูดมันจะเป็นการ spoil ครับ รอดูแต่ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เราไม่เคยเจอน้องเรามีถามผู้กำกับไหมว่า 16 EP ทำไมเราไม่สวนกันเลยหรือว่าเจอกันบ้างไหมหรือว่า
อาจจะเจอ EP 17 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เจอครับ ก็มันยังไม่ถึง part เรารอก่อน
อ้าวมันมี part เรา
รอก่อนพี่กำลังคิดอยู่ว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่าอ๋อแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปตามนิยายครับถ้าตามแบบไทม์ไลน์จริงๆอ่ะของผมมันจะเกิดขึ้นประมาณปี 4ซึ่งทุกคนเขาก็จะมีความรักหมดแล้วเหลือผมที่ยังแบบงงๆอยู่
ปี 4ปีนี้มันจะได้มีไหม
ปี 3
ปี 3เนาะเรารักกันตั้งแต่
เอาปี 4ครับ
โอเค
ของผมปี 4ครับวันนี้ปี 3
ถูก
ในปีนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ครับครับไปว่ารอลุ้นงานรอลุ้นงาน
โอ้จะช่วย
โอ้เป็นไงบ้าง
ช่วยพี่เขาไหมลูก
ช่วยกูด้วย
ช่วยกูด้วย
ก็ถ้าเกิดสมมติว่า part 1ครับเราก็จะแบบเห็นความหวานของสองคู่นี้ครับแล้วก็สำหรับตัวดาวตกก็ยังไม่ได้เจอพี่อาทิตย์เลยครับเพราะว่าเขาวันๆเขาก็วาดรูปอย่างเดียวเลยครับใช่ครับส่วน part 2เป็นยังไงก็ปล่อยไปด้วยของอนาคตครับ
แล้วถ้านิยามคู่เราเป็นยังไงบ้าง
นิยามคู่เราเหรอครับ
อันนั้นหวานอันนี้หวานมากอันนี้ดิ่งมาก
อันนี้อาจจะแบบเผ็ดๆนิดหน่อย
ล็อกเกอร์แดงน้ำ
จริงๆเงินสามารถทำตามในเหมือนในนิยายได้ไหมเพราะว่า NC ค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นภาพ
ครับก็ได้หมดเลยครับเพราะเราเป็นนักแสดงไงครับทำให้แซ่บที่สุดเลยหมายถึงการแสดง
ถ้าเกิดขึ้น
ต้องรอลุ้นกันครับ
เนี่ยแหละพอย้ำอย่างเงี้ยแหละ
อย่าย้ำเยอะเดี๋ยวเขาหลุด
ไอ้ลุ้นกัน
อยากพูดอะไรพูดเลย
อะไรจริงก็คือปอนเอิร์ธแม็กกี้บาร์จะอยู่ในอนาคตไหม
อยู่ในอนาคตไหมอยู่ในอนาคตไหม
ถ้าตามในนิยายถ้าตามในนิยายมันก็เป็นโคจรทั้งหมดใช่ครับ
แต่ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ
ว่าจะมีหรือเปล่าใช่ต้องลุ้นต้องลุ้นไม่รู้ครับต้องลุ้นครับ
ไม่ลุ้นเอ้ยไม่รู้เอ้ย
ไม่เป็นไร10 คนก็หารกันไปสิ
คนละประโยคนี่เหรอพี่
คนละ 20,000 คนละ 30,000
ก็ได้นะ
ค่าปรับมาอ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใครอะคะ
ไทเกอร์เดินหนาว
เมื่อไหร่เราจะกล้าบอกเขาสักที
เออเมื่อไหร่
อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
เรามีอนาคตเหมือนเขาไหม เหมือนสี่คู่นี้ไหมมี
ก็เป็นเรื่องในอนาคต
ลุ้นต้องลุ้นเอา
ยังบอกไม่ได้
จะข้าม friend zone เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับ
อันนี้คือให้บอกเลยไหมหรือยังไง
เออมาจีบอะไรตรงนี้
เสิร์ฟ
กล้าเปล่า
มันจะเป็นคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันนะ เหยิน ทั้งเหยินทั้งฮอปแล้วเราอะรู้ตัวได้ยังเอางี้
ดูแล้วมั้ง
รู้แล้วมั้ง
เดี๋ยวรอติดตาม 17 นี่ไง
เธอสองคนฟังสนใจอยู่
เออ
ว่าคนก็เชียร์คู่เราเยอะไง
อ๋อ
จะได้เห็นไหมคะ
ตอนนี้ไงตอนนี้ไงใครจะไปรู้ เพราะว่าเรามีการซบไหล่กันไหมหรือยังไง
มีนิดนึง
อยู่ๆก็มาซบงงมาก
แป๊บนึงไม่สงสารเพื่อนแปดคนที่ยืนเลย
จริง ยืนเการอแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วคู่เรานิยามเป็นยังไงคู่อื่นคู่เขาแบบแซ่บมากเรานิยามคู่เรา
ไงดีวะ
เอาเลย
นิยามคู่เราเหรอ
จืดมากก็บอกเข้าไป
เมื่อจะรู้เรื่องยัง จะรู้เรื่องได้ยัง
มึงจะคุยกันรู้เรื่องยัง
คือจะพูดอะไร
พี่แม็กหมายถึงตัวละครหรือหมายถึงตรงนี้
ถึงตรงเนี้ยแหละ
คือผมอ่ะไม่รู้ว่ามันจะพูดอะไร
รอพายพูดไงรอพายพูด
เราพายพูด
แต่เรายืนยันว่าเราคู่กันใช่ไหม
คู่กันครับคู่กัน
พี่สบายใจ
หวานหวานหวาน
รู้ยังไงวะเนี่ย
ไอคนเชียร์ก็ปวดหัว
ที่ผ่านมาหลายคนก็คอยบอกเออมันพอมันไม่มีคนก็เรียกร้องหารู้สึกไงกับ feedback กลับมา
ผมครับ
ไม่หมายถึงบอกตกใจ
ใครก็ได้
บาสไปเลย
เอาแฟนๆเหมือนทวงคืน
เออทุกวันพฤหัสมันต้องมีไง
มันต้องมีแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่มีเป็นยังไงบ้างที่เราได้รับ feedback จากแฟน
พฤหัสน่าจะไม่มีแล้วงี้ใช่ไหมครับ
พฤหัสที่ผ่าน
พฤหัสที่ผ่านมา
คือมันแฟนคิดถึงว่าพฤหัสที่แล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
พฤหัสที่แล้วเป็น special clip
อ๋อใช่ใช่เป็น special clip
ต่อที่ต่อ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่านั่นแหละเหมือนที่บอกว่าใจหายแล้วก็รู้สึกว่ามันจบเร็วไปมัน
ๆไม่
ก็ อ้าว
หมายถึงว่าแฟนๆอ่ะเขามี feedback เรามายังไงพี่
ทุกคน
ชอบฮะ
จูนนะจูนจูนจูน
เฮ้ยค่อยๆนะ
อาทิตย์ที่แล้วมันไม่ได้มีเป็น EP
อ่า
เอออาทิตย์ที่แล้วมันเป็นแค่ special clip
มันหายไป
มันหายไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ก็เดี๋ยวมันก็หายไปหลายอาทิตย์อยู่ดี
ไม่ใช่ คือที่ผ่านมาบาสฟังพี่
เอามา
ไม่มีมันต้องรอดูในโรง
ครับ
พฤหัสที่ผ่านมามันเลยไม่มี
ครับ
ว่ามันขาดอะไรไป
อ่า
ครับ
หรือว่าต้องให้พี่แบ๊กไปอีก
แล้วผมจะช่วยอะไรเขาได้ครับ ผมยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ที่ปั่นกระแสมาติดเทรนด์ก็คืออ๋อเหรอ
ไม่ก็
ใช่
หมายถึงว่าขอบคุณขอบคุณที่ช่วยกันปั่นมาถึงอาทิตย์ที่ล่าสุดแต่ล่าสุดมันไม่มี ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าแบบเออใจหายเหมือนกันที่มันไม่มี
เออ
แล้วอาทิตย์หน้ามันก็จะไม่มีอีกเนี่ยมันก็ยิ่งใจหายไปใหญ่นะฮะ
เออ เออ
แต่ก็ขอบคุณสำหรับ feedback ที่ทุกคนชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ
วันนี้เราจะได้เห็นอะไรใน EP 17
เห็นทุกอย่างเลยครับ เพราะมันจบ EP นี้แล้วแล้วทุกอย่าง
เห็นทุกอย่างเลยเหรอ
บทสรุปทุกอย่างจะอยู่ใน
spoil ก่อนถึงบ่าย 2 spoil นิดนึงคนไหน spoil ได้
มีตะลึงไหม
ครบรถละกัน เอาพี่เงินพี่เงิน
spoil ได้
พี่เงินคิดที่ใจรถมันไปหรือเปล่า
อะไรนะครับ
EP นี้เป็นยังไงบ้าง17 spoil นิดนึงว่ามันมีอะไรที่แบบ
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ต้องลุ้นกันครับ เป๊ะคนเป๊ะ
27อะเท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆก็คือ มันจะเป็นเนื้อเรื่องของจอห์นนอตแบบเข้มข้นมาก ค่อนข้างที่จะ
ก็ต้องอยู่แล้วแหละ
love scene เลยแหละ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยอยู่ แล้วก็มีอาจจะมีเห็นคนอื่นด้วย เห็นผมบ้างเห็นต้นฟ้าบ้าง เห็นด้วยบ้างเพราะว่า EP ก่อนๆมันค่อนข้างที่จะออกมาน้อย
มึงดูหน้าพี่นิวดิลุ้น
ลุ้นลุ้นมากอะพี่นิวลุ้นจัด
มาก
ผมทำได้พี่ ครับผม
ตอนไหนแล้วตอนไหนที่มันจะได้ออกเยอะๆสำหรับเราอ่ะคู่เรา
เอาอีกแล้ว
ลุ้นกัน
ผมว่าน่าจะอยู่ใน part 2ครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องลุ้นอีกนะ คุณต้องลุ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
อ่ะได้ไหมพี่ถามสมมติถ้าอนาคตได้มี part 2อ่ะคิดว่าเราจะมาเยอะไหมคิดว่าเรามาไหม
ไม่มา
ก็ต้องลุ้นกัน
ก็ยังไม่มา
ก็คือจบวันนี้แล้วก็ไม่มาอีกแล้วเหรอหรือว่าไงลูก
อาจจะต้องรอดูครับ
แล้วเรามา part 2ถ้าสมมติมันมี part 2
ต้องลุ้น
เขาสมมติ
สมมติว่าเกิดขึ้นจริงพี่เงิน
เออสมมติถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเรามา part 2
มาแน่นอน
มา
ผมขึ้นเลยครับ
part 2ขึ้นมาปีนี้
เป็นอะไรขึ้นทำไม
มันพูดอะไรของมัน
คิดว่าใช่ไหม
ถามใคร
อันนี้เขาโลอยู่ป่ะเหมือนพี่อาทิตย์
นอกจาก
ส่งให้
ที่จะได้ดูกันมีเซอร์ไพรส์อะไรฝากแฟนๆไหมคะ
ทำผมอะครับ
ก็
โชว์มาแต่ละคู่เตรียมโชว์มายังไง
พูดบ้างพูดบ้าง
ก็มีแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ครับใช่มีโชว์เล็กๆเป็นเพลงซีรีส์ก็เป็นเพลงแบบสนุกๆอะไรอย่างนี้
แบ่งปันความสุขกันไป
ใช่ ครับ
อย่างเมื่อกี้คู่เราเราบอกว่าคู่เราก็จะแบบว่าได้เห็นว่าการต่อเป็นยังไงกับ part 2ในอนาคต
ครับ
ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
สำหรับคู่เราหมายว่าเราบอกว่า EP 17 มันปูไปถึง part 2ในอนาคต
ครับ
ใช่ไหมมันมีใช่ไหมเรามาใช่ไหม
วันนี้เหรอครับวันนี้ถ้าวันนี้มีครับ ใช่
เรามาไหมในอนาคต
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่
ต้องลุ้นต้องลุ้น
ต้องลุ้นครับเหมือนพี่เงินเลยครับต้องลุ้น
คู่ปอนกับเอิร์ธเตรียมอะไรมาวันนี้
เตรียมอะไรมา
เตรียมความสวย
นั่นแหละค่ะ
ความสามารถพิเศษ
โอ๊ตบอกไปแล้วค่ะเตรียมความสวยมา เตรียมความสวยมาค่ะเดี๋ยวเราดูความสวยความหล่ออะไรไป
แล้วโชว์เชอ
ไม่โชว์
ไม่โชว์
โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้ว
โชว์ เดิน
เดิน
อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอ
เรานอนนะนอนนะคู่เราเขาเดิน
คู่เราบอกว่าความสวยเดินเดินคู่เราอ่ะ
คู่เรา
สับ
นอนนะนอนนะ
บอต้องนอนบอต้อง
คู่เราสับๆครับ
คู่เราแบบสับแบบสับ
แบบสับเลย สนุกสนานแน่นอน
แล้วก็
เงินคู่เราเตรียมอะไรมามั่ง
ครับ
คู่เรามาไหม
วันนี้
ต้องลุ้นกันต้องลุ้นกันครับ
มาแน่ครับ
มาแน่ครับ
เอ้ยต่ออยู่คำเดียวละมีมาแน่กับ
ร้องเพลง
ส่วนสองคนนี้เรายังอยู่ใช่ไหมเราขึ้นเวทีด้วยนะ
ขึ้นครับขึ้น
เตรียมอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวก๊อฟโรยตัวลงมา
เฮ้ยมาแล้ว
แต่ไม่มีสลิง
โดดลงมา
โรยอย่างเดียว
แล้วบีเวอร์ต้นหลิวเตรียมอะไรมาคะ
ครับก็วันนี้เป็นโชว์สนุกสนานครับผมเพราะว่าจริงๆในซีรีส์เราจะแบบว่า feel ดราม่า feel ขมๆเนาะแต่ว่าวันนี้เราอยากโชว์ความหวานของคู่เราบ้างเนี่ยครับใช่
ครับ
จะไม่อ่านหนังสือแล้วใช่ไหม
ไม่อ่านแล้ว
<laughs>
โชว์อ่านหนังสือเหรอ
โชว์อ่านหนังสือโชว์
พอแล้วพอแล้ว
อ่านมา16 ตอนแล้วพี่
สุดท้ายใครมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมเพราะว่าเขาเดินทางมากับเราใน EP ที่17
เก่งมากบาสไป
ครับก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบสิ่งที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ทีมงานทุกคนผู้กำกับทุกคนตั้งใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณจาก
คนตั้งใจ
ผู้กำกับเขาบอกว่าเขามีคนเดียวไม่ใช่ผู้กำกับ
ผู้กำกับและทีมงาน
ไม่ขอบคุณผู้กำกับแล้วกันครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ทุกคนตั้งใจจริงๆผู้กำกับและทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจจริงๆ อยากจะขอบคุณ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ว่าในใจมีแต่คำว่าขอบคุณจริงครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พูดกับแฟนมีอะไรพูดกับผู้กำกับมั้ยมีอะไรฝากถึงมั้ย
มีอะไรฝากถึง
มีอะไรฝากถึงผู้กำกับ
มีอะไรจะคุยกับพี่นิว
มีอะไรมีอะไรมั้ย
ลองมองตาแล้วบอกไป
อย่าปล่อยให้ลุ้นนานนะพี่
อย่าปล่อยให้ลุ้นนาน
ผมลุ้นเยอะมากเมื่อกี้
เราสามารถพูดได้ตรงนี้นะเพราะหลังเวทีเราไม่พูดอะไรไม่ได้เลยมีอะไรจะพูดถึงผู้กำกับอีกไหมครับฝากถึงถ้าอนาคตมันมีอยากเพิ่มเติมอยาก add อะไรเพิ่ม
บีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์
บีเวอร์พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบีเวอร์
เอาเลย
ก็ถ้าอนาคตมีนะครับ ช่วยตัดซีนผมอ่านหนังสือออกไปด้วย
ไม่อยากเลยนะ
หนังสือเราไม่ปลื้มเหรอ
ผมรู้สึกทุกคนได้เห็นในมุมผมเรียนไปแล้ว ก็อยากเห็นมุมอื่นๆบ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีจริงๆอยากถ่ายแบบเร็วๆเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยากเจอเพื่อนๆทุกคนแบบเร็วๆอยากทำงานด้วยกันอีกครับ
ถ้าเป็นไปได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้
เราที่อ่านหนังสือเราอ่านจบมา16 EP เนี่ยกี่เล่มแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นอ่านอยู่หน้าเดิม
แต่ถ้าสมมติว่าถ้ามีแล้วแบบต้องอ่านหนังสืออีกผมก็ยอมอ่านได้ใช่อนาคตบอกพี่นิวนู่น
คู่เรามีอะไร add เพิ่มไหมถ้าอนาคตมันต้องมี
ซีนแอคชั่นขอเท่ๆนะครับอุ้ยบ้าไม่มีไม่รู้
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้อะไรจริงๆ
อาจารย์สวยๆแต่เห็นนะ
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นจริง
ยืนคู่ซ้อนหลังคู่ซ้อนหลังคู่ซ้อนหลังเหมือนเดิม
สู้ซ้อนหลัง
ซ้อนหลังอ๋อซ้อนหลังโอเค
ปึ๊บขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับปึ๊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 บ
ปึ๊บ
ไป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 
ซ้อนซ้อนไหล่ซ้อนไหล่
พี่นิวคือลุ้นจัด
โล่งขึ้นเยอะ
ใกล้ๆกันอีก บัสบิดตัวหน่อยให้บัส
เอิร์ธหมุนเข้ามาเอิร์ธบิดเข้ามาบิดฝั่งนี้ไหมบิดฝั่งนี้ไหมเออ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กล้องไหนครับ
ทุกกล้องครับแทนเลยชอบอันไหนมองอันนั้นเลย
ครับ
รบกวนกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะ
ไม่จริงๆหาหนึ่งกล้องหา20รูปแล้วกล้องเดียวไง
กล้องไหนครับ
มองกลางเลย
โอเคขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ไม่อนุญาต ขออนุญาตกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามรูปนะคะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ